โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam วันนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวละคร original ของเกม Gundam UCN8 กันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้มีการทำตัวละคร original ไปแล้ว 2 ตัวเนาะ ก็คือตัวที่เป็นบอลแล้วก็ตัวที่เป็นเจกันลอสเวล ส่วนในครั้งนี้ก็จะเข้าสู่ตัวของกันดั้มกันบ้างนะ นั่นก็คือตัวของ Gundam Delta Anse ครับผม Gundam Delta Anse จู่ๆก็ได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาในเกม Gundam UCN8 แล้วก็มีการใส่เนื้อเรื่องให้กับมันด้วย ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็เรียกได้ว่ามักง่ายดีก็ตามฉบับของเกมทุกเกมอะนะ แต่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ เพราะมันจะบอกสาเหตุถึงไนโตรทำไมถึงไม่มีการใช้งานกันในปัจจุบันเลยวะ ใช่ป่ะ ตัวของไนโตรเนี่ยระบบออกจะดีแต่กลับกลายเป็นว่ามีเพียงแค่ดับเบิลเซตาที่เป็นตัว prototype แล้วก็ตัวของกันดั้มเดลต้าไคเท่านั้นที่มีการใช้งานอยู่ แล้วทำไมไม่เห็นมีการใช้งานอื่นๆอีกเลยวะ เดิมทีนะครับระบบไนโตรเนี่ยเรามีการทำคลิปกันไปแล้ว ในส่วนของตัวคลิปไนโตรแล้วก็ตัวของเดลต้ากันดั้มไคก็อยู่ในคลิปนั้นนั่นแหละ ก็ไปดูจุดนั้นก่อนก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่าไนโตรมันคือระบบอะไรกันแน่ ในส่วนนี้เนี่ยระบบไนโตรเนี่ยเราจะพูดสั้นๆว่ามันคือระบบที่ทำให้มนุษย์ธรรมดาสามารถที่จะใช้พลังของ New Type ได้ เปรียบเสมือนกับระบบ Exam ในช่วงสงคราม 1 ปีครับ แต่ระบบ Exam เนี่ยมันต้องเอา New Type ของจริงมาเป็นสื่อใช่ไหม ในส่วนของไนโตรไม่มีก็จะขอผ่านไปเลยแล้วกันเนาะ ในจุดนี้เนี่ยทางของกองทัพสหพันธ์กับอนาฮามอิเล็กทรอนิกส์ทำข้อตกลงกันนะครับ บอกว่าถ้าเกิดว่าทำ Nitro System เสร็จแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวของเดลต้าไคเป็น Mass Product และถูกใช้งานกันในช่วงปี UC 95 ครับ แต่กลับกลายเป็นว่าเราไม่เห็นเดลต้าไคเป็น Mass Product เลยในปี UC 95 เรากลับเห็นรีเซลเป็น UC 95 ไปแทนซะอย่างนั้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันก็จะมาจากตัวของเดลต้าอันเซ่ตัวนี้แหละครับ ตัวของอันเซ่เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากการที่มีข้อเคลือบแคลงข้อสงสัยในตัวของระบบไนโตรครับ ในตอนที่มีการทดลองระบบไนโตรเนี่ยมันเป็นการทดลองแบบเปิดนะครับไม่ใช่การทดลองแบบปิด ซึ่งอีกการทดลองแบบปิดก็คือแบบของ unicorn นั่นเองที่มันเป็นโครงการลับ มีการแอบทำสิ่งที่ไม่ควรทำขึ้นมา อย่างเช่นทางของกองทัพสหพันธ์เนี่ยมีการออกกฎแล้วว่าห้ามมีการใช้งานไซโคเฟรมแต่ unicorn มึงก็ใช้งานไซโคเฟรมทั้งตัว มันคือการทดลองลับนั่นเองครับแอบทำไปนะไม่มีปัญหาเราให้มึงทำได้ แต่ว่าตัวของไนโตรเนี่ยเป็นการทดลองแบบเปิดครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปเผยแพร่สู่สาธารณชนได้ เพราะมันคือเครื่อง mass product ไง ประชาชนจำเป็นจะต้องมีสิทธิ์ในการรู้เรื่องนี้ หรือว่าทางรัฐบาลที่มีการออกงบให้ก็ต้องมีสิทธิ์ในการรู้เรื่องนี้เช่นเดียวกัน ระหว่างที่ทำการทดลองระบบไนโตรเนี่ยกลับเกิดข้อเคลือบแคลงขึ้นมาว่าไอ้ระบบเนี่ยแม่งมีปัญหาใช่ไหม เพราะว่ามีการเก็บข้อมูลอยู่ไงครับ ปัญหาของมันคืออะไรทำให้นักบินแม่งจะเป็นบ้า นักบินเนี่ยแม่งเกิดบุคลิกภาพเสียมีโอกาสที่จะควบคุมตนเองไม่ได้เป็นบ้านั่นเอง คล้ายคลึงกับระบบสมัยก่อนก็คือระบบฮาเดสที่อยู่ในช่วงสงคราม1ปี พอคนแม่งควบคุมไม่อยู่ก็จะเกิดการอาละวาดและถล่มพวกเดียวกันขึ้นมาได้ แล้วจะให้อีของแบบนี้เป็น mass product เนี่ยนะ มันก็เหมือนกับฮาเดสเหมือนกันนะฮาเดสเดิมทีเนี่ยก็จะทำมาเป็น mass product นะครับ ซึ่งก็จะมีตัวของคาวารี่ที่เป็น mass แต่สุดท้ายแล้วระบบนี้ก็หายสาบสูญไป เนื่องจากว่าตัวของนักบินเนี่ยแม่งทำลายระบบทิ้งเองนั่นเองครับ เพราะมันอันตรายเกินไปนั่นเอง ตัวของไนโตรเนี่ยก็เกิดความเคลือบแคลงใจในจุดนี้ขึ้นมาเหมือนกันว่ามันอันตรายเกินไป มันดูไม่สมเหตุสมผลเลย ถ้าเกิดเอามาติดตั้งให้กับนักบินทั่วไปขึ้นมาจริงๆเนี่ยแม่งได้ยิงพวกเดียวกันเองแง่แซะเลยนั่นเองครับ เลยกลายเป็นว่ากองทัพสหพันธ์กับอนาฮามอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องมีการทำข้อตกลงกันใหม่ครับ บอกว่าเราจะเอาเดลต้าไคเหมือนเดิมนะ แต่ว่าขอถอดไนโตรออกเดี๋ยวชิบหายกันพอดีสาธารณชนกำลังมองเราอยู่ไม่เหมือนโปรเจกต์ UC ที่แม่งเป็นโครงการลับเอาออกครับ เลยกลายเป็นว่าต้องมีการทำเดลต้าไคในฉบับที่ถอดไนโตรออก จึงเกิดเป็น Gundam Delta Anse นั่นเองครับเดลต้ากันดั้มอันเซ่มีสเปคทุกอย่างและดีไซน์คล้ายคลึงกับตัวของเดลต้าไคทุกประการแตกต่างกันเพียงแค่ว่ามีการถอดตัวของไนโตรออก และจากการที่มีการถอดไนโตรออกครับจะต้องมีการถอดอุปกรณ์บางอย่างออกด้วยเช่นเดียวกัน โดยอุปกรณ์ที่มีการถอดออกไปตัวแรกเลยนะครับก็คือ funnel ของมันนั่นแหละจากการที่ไม่มีระบบไนโตรก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการใช้งาน funnel อีกต่อไป จึงมีการถอด funnel ออกและมีการติดตั้งตัวของ beam cannon ด้านหลังเข้าไปแทนครับ beam cannon ด้านหลังมีหน้าที่แทน beam saber ด้วยนะครับ ก็จะเหมือนกับตัวของดับเบิลเซต้าที่จะมี hyper beam saber มาสามารถยิงเป็น beam cannon ได้ด้วยนั่นเอง beam cannon ที่มาเพิ่มนี้จะมาพร้อมกับ backpack ด้านหลังอันใหม่นะครับ โดย backpack ด้านหลังเนี่ยจะมีการติดตั้ง thruster unit เพิ่มขึ้นอีก 2 ตัวครับทำให้เครื่องนี้เนี่ยจะมีความเร็วที่สูงกว่าเดลต้าไคแค่ด้านความเร็วเท่านั้นแหละแต่สเปคพื้นฐานก็ยังคงเหมือนกันอยู่ครับความเร็วที่เพิ่มขึ้นก็ถือว่าดี แล้วก็ backpack ด้านหลังเนี่ยจากจุดที่มันเป็นตรงกลางนะครับตรงส่วนของตรงกลางเนี่ยจะมีการใช้งานอาวุธ beam gun อยู่ด้วยครับซึ่งตัว beam gun ก็จะเหมือนกับปืนที่โล่ของรีเซลนั่นเองครับต่อไปที่มีการปรับเปลี่ยนอีกก็คือในส่วนของโล่ครับโล่เนี่ยตัวของเดลต้าไคดั้งเดิมจะมีการใช้งานปืนใหญ่กับ beam saber แต่ว่าตัวนี้จะมีการถอดปืนใหญ่กับ beam saber ออกไป และมีการติดตั้งอย่างอื่นเข้าไปแทนครับโดยส่วนที่มีการติดตั้งเข้าไปก็คือ i-Field ครับเครื่องนี้มีการติดตั้ง i-Field ในขณะที่ตัวของเดลต้าไคไม่มีนะครับก็ถือว่าเป็นของดีเหมือนกันเพราะ i-Field ของมันก็อยู่ในระดับของ unicorn นั่นแหละโล่ unicorn กัน beam แบบไหนได้ไอ้บ้านี่ก็กัน beam แบบนั้นได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับหรือคือสามารถที่จะกัน beam saber ได้ด้วยนั่นเองก็ถือว่าเป็นของที่เอามาเพิ่มแล้วดี ซึ่งทำให้อันเซ่เนี่ยจะมีเกราะป้องกันและความเร็วที่ดีกว่าเดลต้าไค แต่ถ้าว่าเดลต้าไคก็จะมีประสิทธิภาพในการรบที่สูงกว่าอันเซ่เช่นเดียวกันเดลต้าไคมีทั้ง funnel มีทั้งปืนใหญ่ไฮเมกาและยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์อื่นลงไปได้อีกด้วยครับประสิทธิภาพในการรบเนี่ยจะสูงกว่าตัวของอันเซ่อย่างแน่นอนเพราะมันเป็นเครื่องทดลองอยู่แล้วไงมันสามารถใส่ของเข้าไปเพิ่มได้ครับในขณะที่อันเซ่เนี่ยไม่ใช่เครื่องทดลองแล้วนะครับมันเป็นเครื่องที่ถอดไนโตรออกแล้วก็ต้องการที่จะผลิตเป็น mass product แต่เราก็เห็นแล้วว่าในช่วงปี UC 95 เครื่องนี้ก็ไม่มีการทำเป็น mass product นี่หว่าก็น่าจะมีปัญหาเรื่องงบประมาณเหมือนกันนะครับสเปคยังไงสเปคเครื่องมันก็เป็นเดลต้าไข่นะครับสเปคเครื่องแม่งราคาแพงอยู่แล้วครับจะสร้างอันเซ่ขึ้นมาเป็น mass product เนี่ยต้องมีการทำโครงเฟรมใหม่ทั้งหมดต้องหาวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างที่แม่งเป็นของราคาแพงทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นวัสดุเกราะที่เป็นลูน่าไทเทเนียมเอยแบบนี้ตัวของอาวุธของแม่งก็ร้ายกาจอยู่แล้วด้วยกลายเป็นว่าอันแน่งบประมาณแพงไปเอาเดลต้าเหรอไม่มีทางฝันไปเหอะเรื่องงบประมาณนี่ไม่มีวันเลยมันสามารถทำอันเซ่เป็น mass product ได้ครับแต่ว่าถ้าทำขึ้นมาจริงๆอ่ะมันจะสร้างขึ้นมาได้แค่ไม่กี่เครื่องเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าทำตัวของรีเซลสามารถที่จะผลิตออกมาได้เยอะกว่านั่นเองก็คือต้องการปริมาณมากกว่าคุณภาพครับเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าการมาของอันเซ่เนี่ยเป็นตัวที่เฉลยเลยว่ามีการเคลือบแคลงใจในตัวของระบบไนโตรจนไม่สามารถที่จะพัฒนาไนโตรต่อไปได้ไนโตรก็เลยเหลือเพียงแค่ไม่กี่ตัวไงก็มีเดลต้าไคดับเบิลเซตาประมาณนี้นั่นแหละครับที่ยังมีการใช้งานไนโตรอยู่ที่เหลือก็จะไม่มีการทำการทดลองไนโตรเพิ่มอีกต่อไปแล้วนั่นเองถ้าเกิดว่ามีการทดลองไนโตรเพิ่มเนี่ยก็คือแม่งแอบทำแล้วครับเรื่องแอบทำหมกเม็ดเนี่ยมันมีอยู่แล้วขนาดไซโคเฟรมเนี่ยทั้งที่มีการสั่งห้ามไว้แม่งยังแอบทำกันได้เลยไนโตรเนี่ยถึงแม้ว่าจะบอกว่าเดลต้ากันดั้มคือเครื่องสุดท้ายที่มีการใช้งานไนโตรแต่ถ้าเกิดในอนาคตมีเครื่องอื่นกูก็ไม่แปลกใจหรอกว่าแต่จังหวะเนี้ย <laughs> แหมสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับนักเขียนนะครับว่านักเขียนคนไหนจะมาสานต่อเรื่อง Nitro System นั่นเองครับโอเคข้อมูลของ Gundam Delta Anse ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าข้อมูลมันน้อยนิดเนื่องจากว่ามันเป็นแค่ตัวละครที่มาสมทบในเกม original อย่างเดียวเท่านั้น anime HIME ครั้งนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
ように目いっぱいの祝福を君に。